สีเหลือง ชายนี่ สีเหลือง ปิกาจู ปิกาจูลูก มาอีกกล่องหนึ่งนะครับ ซองหน้าเลย โอชิ การิสึ ลาวครับ โอริเนียล แล้วก็เป็นฟอยนะ จะชอบติดพูดว่าแรนะ โซเบต แล้วก็เป็น ฟอยพิเศษ โอ้ น้อง กระรอกเรานะ น่ารักมาก แต่ไม่น่ามีใครใช้ แล้วก็เป็น RR ไปแรกครับ เหลืองๆอย่างนี้ มิไรดอนป่ะ น่าจะมิไรดอนครับ มันก็มาซ้ำๆมาแล้วนะ แล้วก็เป็น เกาะหิน ไม่มีอะไร การขาว จะเรียกว่าเจ็บไหม จริงๆมัน คือซองมันตกซองละ160 บาทอะนะทุกคน มิไรดอนใบนี้ก็อาจจะขายได้สัก100เนี่ย อีก60ก็คือที่เหลือเนี่ย ไปนะ ไปหาทำกันเอาเอง ค่ากระดาษแล้วกัน <laughs> อ้าว ลุกฟิโอครับ ลิซาโด แควก <laughs> ชื่อน่ารักมาก แล้วก็เป็นฟอยล์นะ มิการุซา ไม่ค่อยดีครับ มิมิคิว ใบเล่นอยู่ สำหรับเด็กพวกโรกเด็กนะครับ เอาไว้แก้พวก มอน EX กับโปเกมอน V เนาะ S ครับ S นั่นก็คือ Shiny นะ สัญลักษณ์นี้ สีแดง ฮิโตคังเงะเปล่า ฮิโตคังเงะ แพ้น้ำด้วย ไฟแล้วแหละ ฮิโตคังเงะครับ เอ้ย ไม่ใช่ อะไรเนี่ย พาวเรียเคนทารอส แล้วก็เป็น RR ครับ เป้าเจียนไป เป็นมิวครับ เริ่มตาบอดสีหรือเปล่า อาฆาตโหดสู้ตาย เพอร์ฟุตตง แล้วก็ <laughs> พาวเดียเคนทารอสอีกใบหนึ่ง ชึบ มิโอรุ เคเรีย นี่ไง ใบนี้ เซบีเอ โอ้ อาร์ตนี้น่ารักมากนะ เด็กโปเกมอนมันก็เก่งพอๆกันแหละ มันอยู่ที่ความชอบนะ ความอวยนะครับ <laughs> เอาไว้ ฟอย อะไรเนี่ย โอโดริโอริ อะไรเนี่ย ไม่น่า ไม่คุ้นหน้าเลย โอ้กระด็อก เฮ้ย SSR ทุกคน มันมาอีกแล้ว มันเป็นโปเกมอนนะ น็อกแล้วเขาหยิบไพรครับ ขามา แพ้ไฟ ธาตุเหล็กเหรอ นึกดิ อะไรแพ้ไฟวะ ต้องเป็นธาตุเหล็กครับ อย่า โอ้โห นึกไม่ออกเลยอะ ตัวอะไรอะ อย่านะ ริคุคุราเกะ ธาตุพืช อ๋อ ธาตุพืชแพ้ไฟ ไม่มีคนเล่นนะดิ SSR ออกเร็วเลยนะครับ แล้วดันออกเป็นใบที่ ก็เรียกว่าย่ำแย่กว่าอิคิริงโกะบล็อกที่แล้ว ก็ต้องไปลุ้นชายนี่แหละ จังหวะนี้นะ นิวลา พาโมครับ นาวโซโฮคุสะ การ์ดฟอย อึ๊บ ฮัตซัมครับ อึ๊บ มานิวลา ฟอยพิเศษ อะไรเนี่ย นิวลาอีกใบหนึ่ง แล้วก็เป็น RR ครับ ธาตุไฟ วีวีป่ะ วีวีครับ มันก็จะซ้ำๆนะ แล้วก็เป็นคุณกราเบล support สำนักงานใหญ่โปเกมอนลีก ปึ๊บ อ้าว KC ครับ มิคาจู ชิคาโรโกครับ ฟอยเป็นเมตามอน ดีมาก โอ้ เซเกฟ เห็นคนตั้งขายประมาณ 30 บาท 40 บาทนะ เป็นใบเล่นนะครับ art ใหม่ด้วยนะ art ใหม่นะครับ โอ้ ยุนเกเลอร์นะ อันนี้ร่างหนึ่งของ KC นะ แล้วก็ ร่างตรงกลางของฟูดินนะ เอาง่ายๆ ว่าแต่เรายังไม่เจอฟูดินเลยเนาะ RR ครับ เป็น สีเหลืองๆ ไม่มีต้านทาน ไม่มีจุดอ่อนก็เป็นมังกรนะ มังกรชุดนี้เป็นอะไร <laughs> ออนเวิร์น ลืมแกไปได้ไงเนี่ย อันนี้เกลือจัดเลยนะ ออนเวิร์นเนี่ย เทอราปีเอเนจีครับ ไม่มีรอดเลยซองนี้ อาร์จิเคเตอร์ ยาดง คอเล็กเล โอ้ การ์ดขาวสวยทุกใบเลยนะ แล ไม่ใช่ ฟอยครับ โฮโนโยซารุ บูคูริน ฟอยไม่รอดครับ ฟอยพิเศษ วิรินามะ ก็ไม่รอดครับ อาร์ ละลูก แพ้จิต เป็นหมัด ธาตุหมัด โคไลดอนเหรอ อะไรเนี่ย งายักษ์โบราณ เป็นการ์ดใหม่ปะ น่าจะเป็นการ์ดใหม่ของชุดนี้นะ ธาตุหมัดนะ แต่ดูแบบ เงียบๆนะ ยังไม่มีใครเอามาเล่น เพราะว่ามันบอกว่าอะไรเนี่ย ถ้าจะตีต้องโม่การ์ดเรา5ใบนะ เด็กหมดก่อนพอดี อ้าวไปครับ มินิฟ ฟูริน โอจิโอครับ ฟอยเป็นเฮรัชเชอร์ มาลุ้นชายนี่กันครับ เมลาคาสุ ฮึบ นั่นไงบอกแล้วชายนี่ไม่ออก S มาแล้ว ถ้าพลังจิตครับ ถ้าพลังจิตมีอะไรดีๆบ้างอะ นึกไม่ค่อยออกเลยอะ สงสัยจะเกลือครับ หนี3ด้วย หนีอย่างเยอะ โอ้ย หมาซอมบี้ เกลือนะ แล้วก็ RR เป็น อะไรเนี่ย รอยล้อเหล็ก ชุดอนาคตตัวใหม่นะครับ จดหมายให้กำลังใจนักเรียนพาวเดีย แล้วก็มาเซล โอ้ย เหลือลุ้นชายนี่อีกใบเดียวนะ คือต้องบอกเกลือนะ ต่ำกว่าเกณฑ์นะครับ เจ็บแหละ ง่ายๆ ฟอยเป็นเพอร์มอด มิคารุเกะ กันโปเกมอน V เหรอ แต่เดี๋ยวหลุด rotation ไปโปเกมอน V มันก็จะน้อยลงอีกเนาะ อ้าว shiny เฮ้ย สีเหลือง shiny สีเหลือง ปิกาจู ปิกาจูลูก ใช่ไหม สายฟ้าเนี่ย ใช่แล้วแหละ ปิกาจูป่ะ เฮ้ย ไม่ใช่ <laughs> พาโม อะไรวะเนี่ย อาครับ แพ้พืช หนีสี่ โอ้โห นึกไม่ออกเลยอะ ตัวอะไรวะ ติงลู่ เป็น หมัดแพ้พืชเหรอ จำไม่ได้ละ โบตัน บีดคอร์ด โอ้โห ถ้าเป็นปิกาจูก็รอดแล้วเนี่ย ถ้าอันนี้เป็นปิกาจูนี่ก็คือแบบ ได้น้องราคาค่าตัวประมาณ 700-800 ครับ ก็นะ น่าจะออกยากอยู่ โปเกมอนชายนี่เนี่ย มันก็มีระดับความหายากของมันด้วยเนาะ หรืออาจจะเท่าๆกัน ไม่รู้เหมือนกันครับ ฮิโตะคังเงะ ปอยเป็นลัฟฟิเซีย และโบโลโลมครับ โบโลโลมนี่ก็อาร์ตใหม่ เฮ้ย โบลิง แล้วก็ RR ครับ แพ้ไฟสีเขียว ธาตุพืชตัวอะไรวะ อ๋อ เควสตา ผู้คืนพลังงานครับ เอ้า ซองสุดท้ายแล้วทุกคน <laughs> ตึงมาก สิดูสิ จึ๊บ อาเนโกะ อุปปาโบจิ ฟอยเป็นโทโดเกซันครับ บูเรนอาม่า อุ้ย ใบนี้นี่ Nonnoi ก็ขายออกได้เรื่อยๆนะ คนมันแอบเล่นธาตุไฟกันหรือยังไงนะ ส่งไฟได้จากเบนซ์นะครับ ก็เก่งแหละ แต่ไม่รู้ว่าเล่นยังไง เพราะว่าเมตาไม่เห็นเด็กครับ แล้วก็เป็น โอ้ บอยแบบพิเศษครับ แป๊บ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  มิลคาโม แล้วก็ เปาเจียนป่ะ เปาเจียนมาลูก มีโบทาวอีกใบ โอ้ บล็อกนี้ไม่มีเบ็ด ไม่มีนันจาโม ปริมาณการ์ดที่ต้องใส่ซองเยอะมากนะ ของใช้ของสะสม เนี่ย พวก EX Nonnoi ก็ต้องใส่นะ แต่ก็ เดี๋ยวค่อยไปใส่หลังปิดคลิปแล้วกัน เนาะ ก็โอเค สรุป ผลประกอบการนะ ก็ช้ำในนิดนึงนะ บล็อก2นี่ช้ำใน บล็อกแรกนี่คือเสมอตัวนะสำหรับความคิดผมนะครับ ยังไงก็ถ้าชื่นชอบนะ อยากมาดู Nonnoi เปิดการ์ดอีกนะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องไว้ด้วยแล้วกัน เดี๋ยวมาเปิดอีกนะครับ สนุกดีนะ ยังไง Nonnoi ก็เล่นการ์ดโปเกมอนด้วยอยู่แล้วนะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ